งขอโหมดอะไรกันมาได้นะครับ ได้ได้เล่นได้ น่าจะทุกโหมดครับ อยากไปกดด้วยเลย ก็อยู่ถึงสามทุ่มอะครับ ถ้าถึงสามถ้าก่อนสามทุ่มก็มาเล่นได้ครับผม ไม่มีปัญหาครับ ก็อยากเล่นเพลงอะไรอยากเล่นโหมดอะไรก็ขอในเกมขอในไลฟ์ได้เลยนะครับผม อ่าใจเย็นครับพี่ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีไอ้เต้าแบ็คด้วยครับผมสวัสดีครับ เข้ามาเล่นกันได้นะครับผมหนึ่งทับหนึ่งครับผมหนึ่งทับหนึ่ง ก็ไอ item แจกจะเป็น item เสื้อนะครับผม item เสื้อสุ่มเจ็ดวันกระถาวรนะครับ น้องสวัสดีครับสวัสดีครับคุณไข่มุกครับ สวัสดีคุณอรินดาครับผมสวัสดีครับ ผมจะเอาถาวรครับเอาภาวนาให้เป็นพี่ครับพี่กอฟฟี่ถ้าได้ก็จัดไปครับ ไลฟ์ไลฟ์วันนี้ถึงวันที่ยี่สิบสองนะครับผมแจกวันละสองรอบเหมือนเดิมครับ อยู่หนึ่งหนึ่งทับหนึ่งครับผมหนึ่งทับหนึ่งครับพิมพ์ เขาเล่นด้วยกันได้ครับขอโหมดได้เขาอยากเล่นโหมดไหนก็ พิมพ์ขอเสนอมาได้เลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีคือสวิปนะครับผม หนึ่งทับหนึ่งครับหนึ่งทับหนึ่ง ฝากกันคนมาใหม่เขาขอคนละหนึ่งแชร์นะครับผมจัดไปคนละหนึ่งแชร์ครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับ โอเคครับผม ส่งดาวส่งอะไรได้นะครับไม่มีปัญหาครับผม อ่านพยายามจะอ่านทุกคอมเมนต์นะครับถ้าอ่านทันนะครับ สวัสดีคุณจินจูด้วยนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีจินจูด้วยครับผม สวัสดีพี่พีครับสวัสดีครับพี่ สวัสดีพี่พีด้วยนะครับ ดีครับผมสวัสดีสวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับ คุณสตอรี่แปะแหวนนะครับผมก็อยากหาแหวนในไลน์นี้ก็ได้ได้ครับผมไม่มีปัญหาครับ